สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็เมื่อวานไป ที เอฟ จี กันเนาะ อะ ได้ยินไหม ได้ยินเนาะ
ได้ ผม ผมกำลังตก
อ๋อโอเคโอเค
พี่ชานินเขาทักว่าวันที่ สิบสอง น้าไปมิติหุ้น <chuckles> โอ๊ย อด <chuckles> อดเรียน ออปชัน เลย โธ่ เออ ขอบคุณที่เตือน
โอเค มา เรามาต่อที่ ที เอฟ จี กันนะคะ ก็มีนักลงทุนไปเนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไปที่โรงงานที่กาญจนบุรี ซึ่งโรงเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ตรงส่วน ตรงโซนนั้นน่ะ ก็จะมี เอ่อ โรงงานปรุงไก่ปรุงสุก แล้วก็โรงชำแหละนะคะ แล้วก็เขาก็พาไปดูร้านไทยฟู้ดเฟรชมา เฟรชมาร์เก็ตของเขาด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของโรงเนี้ยมีกำลังการผลิตไก่ปรุงสุกอยู่ที่ สองพัน ตันนะคะ ต่อเดือนนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกด้วยนะคะ แล้วก็มีโรงชำแหละเนี่ยกำลังการเชือดอยู่ประมาณสัก สี่แสนหกหมื่น นะคะ แล้วก็ผลิตอยู่ประมาณเชือดอยู่ประมาณสักแสน สามแสนหกหมื่น ตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ตลาดหลักเนี่ยของตัวโรงงานไก่ปรุงสุกเนี่ยก็คือไปญี่ปุ่นไปยุโรปนะคะ ก็คล้ายๆกับเจ้าอื่นๆนะคะ แล้วก็จีนนะคะ ปีนี้ตั้งเป้าปริมาณการส่งออกไก่เนี่ยจะเพิ่มประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเป็นส่วนดิบเนี่ยประมาณสัก อ่า เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนไก่ปรุงสุกเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น ตันนะคะ เพิ่ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แดงเขียนไว้ในนี้เนาะ เอ่อ แล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยก็มีอีกที่นึงที่ไปแล้วแบบรู้สึก
อือฮึ
เอ่อ ก็ประหลาดใจนิดหน่อย อ่ะ เรียกพูดอย่างนี้ละกัน เพราะว่าต้องยอมรับเลยนะว่าพี่ไม่เคยไปร้านไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเนี่ยจะทำ อ่า คล้ายๆยุทธการป่าล้อมเมืองนะคะ ก็คือ
ครับ
เปิดจากต่างจังหวัดมาก่อนนะคะ ซึ่งในกรุงเทพเนี่ยมีสาขาอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ นะคะ ตอนนี้มีประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ คือสิ้นปี สิ้น อ่า ประมาณสิ้น อ่า เดือน เดือนมิถุนาเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆนี้นะคะ แต่ว่ามีในกรุงเทพประมาณแค่
อือฮึ
เจ็ดสิบ สาขาเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าเขาเน้นต่างจังหวัดเป็นหลักนะคะ
อือฮึ
ซึ่งเป้าการเปิดสาขาปีนี้ก็อยู่ประมาณสัก หกร้อย นะคะ แล้วก็จะเพิ่มเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ เงินลงทุนที่ใช้ในสาขาเนี่ย สิบ ล้านบาทนะคะ ถามว่า เอ้ย ทำไมไปเรารู้สึกชอบร้านนี้เพราะอะไรนะคะ คือจริงๆอ่ะพี่เคยเดินร้านแบบเนี้ยใน
อือฮึ
ในกรุงเทพนะคะ คือเคยเข้าไปเนี่ยร้านก็จะแบบโว้งๆเงียบๆเหงาๆนะคะ แล้วก็ของก็ไม่ได้เยอะ แต่พอเราเข้าไปในไทย
อา
ไทย เอ่อ ที เอฟ จี ของ ที เอฟ จี เนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าของเนี่ยครบครันอะ พูดแบบนี้แล้วกันเนาะ
เหรอ?
มีทั้งของสดนะ ของสดก็คือแบบเหมือนกับเราไปตลาดเลยนะคะ ไปตลาดเลย
อะฮะ
จะเห็นแบบหมู ขาหมูเป็นชิ้นๆ เป็นไก่เป็นตัวๆ คือเหมือนเราเข้าไปในตลาดสดเลยนะคะ อันเนี้ยเท่านี้ไม่พอนะคะ
อืม
พวกของแปรรูปก็มีอยู่นะคะ ใน ใน ในพาร์ทที่เป็นของเขานะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆ ก็คือพวกซอส พวกอะไรเนี้ย จิปาถะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็คือแบบ <tsk> กึ่งแบบเซเว่นเลยอะ คือไอ้สาขาเนี่ย
เหรอ?
เอ่อ กึ่งๆ คล้ายๆเซเว่นเลย แต่อาจจะความเยอะของ อ่า สินค้าที่เป็นแบบ อ่า เขาเรียกสินค้าทั่วไปเนี่ยอาจจะน้อยกว่า คือที่เนี่ยมันเหมือนกับเหมาะกับคนที่จะเข้ามาซื้อ เพราะว่าพอดีมี มีร้านเนี่ยอยู่ ละ เอ่อ มีตลาดสดอยู่ตรงกลางด้วย แต่มันเป็นตลาดเย็นนะคะ
อา
เขาบอกว่า คือความเด่นของเขาเนี่ยคืออะไรในร้านของเขาเนี่ย ก็คือ หนึ่ง ตัวสินค้าเนี่ยก็จะมาจากตัวทางโรงงานของไทยฟู้ดเองด้วย ราคาขายเนี่ยก็แอบจะดีหน่อยหนึ่ง ก็คือราคาค่อนข้างถูกนะคะ ถ้าเทียบกับ
อ้าวเหรอ
อื่น ๆ ใช่ ๆ ๆ นะคะ แล้วก็คือเขาก็จะได้แบบ แบบไอ้พวกที่เป็นสินค้าอื่น ๆ เช่น แบบพวกซอสนู่นนั่นนี่เข้ามา แล้วก็รวมถึงเนี่ยใน ในข้างหน้าเนี่ยก็จะเริ่มมีรายได้อื่น ๆ เข้ามาเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจากคู่ค้าเนาะ แล้วก็ค่าโฆษณา ค่าเช่า อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเหมือนกับเงินกินเปล่าเข้ามาเลยนะคะ ก็พอมาปุ๊บมันก็เข้าไปกำไรเลยนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าไอ้เหล่าเนี้ยคือน่าจะช่วยในเรื่องของอัตรากำไรให้ดีขึ้น ณ ปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อ ร้านของเขาปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก สี่ห้าร้อย สาขาเนี่ย มันเป็นร้านที่เขาลงทุนเอง ไม่มีแฟรนไชส์เลยนะคะ เงินลงทุนที่ใช้ก็พอสมควร
เหรอ
แล้วก็ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เอ่อ อาจจะบางสาขาเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยกว่าจะเริ่มเห็น break even เนี่ยก็น่าจะประมาณสัก สามสี่ เดือน แต่ว่าตัวเนี้ยต้องบอกว่าดีกว่าสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ยอดขายต่อสาขาเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักแสน อ่า เดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก แสนเจ็ด ต่อ ต่อสาขานะคะ
อา
ต่อวันนะคะ ซึ่งไอ้ในร้านที่เราไปวันนั้นเนี่ย ไอ้ร้านเนี่ย เฉพาะร้านนี้นะคะ
เออ
ประมาณสัก สองแสนห้า ก็ดีกว่าเยอะพอสมควร แล้วลูกค้าก็ค่อนข้างแน่นเลย
โอ้โฮ
คือ คือ คือมัน คือเดี๋ยวอาแดงอาจจะมีรูปให้ดูว่าตัวลูกค้าเนี่ยเยอะ แล้วก็ตัว ตัวอันเนี้ย ไอ้ เขาเรียกอะไร ตัวสินค้าเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะคะ ซึ่งเป้าหมายของบริษัทเองเนี่ยก็อยากจะมี
ได้ อือฮึ
อ่า ร้านเนี่ยจะขยายให้เป็นปีหน้าเนี่ยเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีแผนที่จะเอาบริษัทเนี่ยเข้าตลาดในอนาคตนะคะอันนี้คือ
อา
ภาพของตัว อ่า ที่เราไปมาเมื่อวานนะคะคราวเนี้ย
โอเคเดี๋ยวนะ
อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไปกันต่อ
ค่ะ
แหม อุตส่าห์ตัดคลิปไว้ <chuckles> แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมพี่
ค่ะ
พอเรารันคลิปไปด้วยอะ
ค่ะ
มันจะไปตัดเสียงเราอะไง เราก็เลยอด
อืม
แบบว่าพี่บรรยายไปด้วย แล้วมีภาพเคลื่อนไหวไปด้วยไง ก็เลยแบบต้อง ก็เลยต้องเป็นลำดับไง ต้องพูดให้เสร็จก่อนนะเพื่อน
ค่ะ
ๆ อะ เดี๋ยวลองดูนะว่า อ่า หน้าตาของร้านเนี่ยมัน มันน่าเข้าขนาดไหนนะ อะ ลองดูกันไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ อ๋อ เหมือนเสียงผมจะออกคนเดียวพี่ น่าไปเนาะ เกือบจะเหมือนเซเว่นอยู่แล้วอะ มีทั้งของสด ของแห้งเนาะ อา แม่บ้านน่าจะชอบนะพี่ อา ดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ มีฝาปิดอะไรเรียบร้อย โอ้โฮ งานนี้ผมว่า disrupt ตลาดสดได้เลยนะเนี่ย โอ้โฮ โอ้โฮ อะ เรียบร้อยพี่ ดีนะพี่นะ ดูแล้วน่าเข้ามากเลยอะพี่ มันดูสะอาดจังเลยอะ ว่าไหม?
ใช่ อันนี้ที่ถึงบอกว่าพี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับร้าน เพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นร้าน คือไม่เคยเข้าร้านเขาเลยไง พอมาเจอแล้วแบบ เฮ้ย ตก แบบคือเคยเห็นอย่างร้านอื่น ๆ ที่เป็น model อื่น ๆ ที่เราเคยเห็นเนาะ ก็แอบจะแบบรู้สึกว่า เออ ตกใจเล็กน้อย ตกใจในความไอ้นี่ของเขา แล้วก็พอดีเมื่อวานได้คุยกับเพื่อนบาง บางคนเนี่ย เขาก็บอกว่า ผู้ประกอบการบางรายเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ย โมเดลเขาค่อนข้างดีมากเลยนะคือ
อืม
คือกลายเป็นว่า โมเดลเนี่ย คือแบบเหมือนกับ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย เขามีส่งด้วยนะ มีส่ง คือสมมุติถ้าคุณซื้อเนี่ยรัศมีไม่ไกลมากเนี่ย คือเขาจะส่งไปถึงบ้านได้ด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ แต่แอบผมว่าอีกอันหนึ่งที่ความเจ๋งนอกจากสะอาด
เออ
ความครบแล้วนะ
อืมอืม
คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ราคาไง คือมันไม่ต้องผ่านตัวกลาง
อืม
ใช่ไหม นี่มาจากโรงเชือดโดยตรง
ใช่
เงี้ย
ใช่ๆๆ
ราคามันเลยดีด้วยไงพี่
ใช่ๆแต่ว่าย
เฮ้ย มันเวิร์กมาก
แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยต้องอย่างที่พี่เร บิ พี่เรียนถ้าเกิดสมมุติใครแบบไป
เออ
เคยไปฟังเขาเวลาเขาประชุม เอ่อ ต ใน Opp Day เนี่ย เราจะเห็นแบบ Net Margin เขาอาจจะไม่ได้แพง เอ๊ย ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าพี่ว่ามันก็เป็น เป็นอะไรแบบช่วงเริ่มต้น เพราะอย่างที่พี่พูดนะว่าเขาต้องลงทุนพอสมควรนะคะ ก็อาจจะต้องมีกว่าจะสาขาที่มันเปิดใหม่ ๆ แล้วมันจะถึงจุดคุ้มทุน อะไรเงี้ย ก็ต้องมันก็ต้องค่อย
อือฮึ
ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปเนาะ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ
กทม. นี่มีใช่ไหมพี่ กทม. เนี่ยมีไหม?
มีค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบชาน ๆ เมือง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม
อะฮะ เออ ข้อดีคือแบบตัวนี้ margin ก็ดีด้วย แล้วมีรายได้อื่นเข้ามาด้วย ใช่ไหม ติดป้งติดป้ายโฆษณาได้ตังค์อีก
ใช่
เออ
ๆอือฮึ
เฮ้ยเป็น <tsk> เป็น move ที่น่าสนใจมากเพื่อน ๆน่าสนใจ
ใช่ ๆ ๆเพราะว่า
โอเค
ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยสัดส่วนรายได้เนี่ยประมาณสัก เอ่อ สามสิบห้า สามสิบห้าถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ พอร์ต แล้ว ใน ในตัว ตัวร้านค้าปลีกของเขานะคะ ค่ะ
เนาะ งั้นเพิ่มทั้งรายได้
อะฮะ
แล้วก็เพิ่มอัตรากำไรที่สูงขึ้นด้วยนะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
โอเค อะ ไปกันต่อพี่ แนวโน้มปีนี้ใช่ไหม
ค่ะคราวนี้
ที่เหลือ
คือคราวเนี้ย ปีเนี้ยถามว่ากังวลไหมต่อผลประกอบการเนี่ย พี่คิดว่าไม่ ไม่น่ากังวลเลยนะคะ เพราะว่าต้องตอนเนี้ย ไก่เนี่ย ตอนนี้อย่างที่เคยคุยกันหลายรอบแล้วเนาะ เรื่องบราซิลที่มีการแบนนะคะ ก็ทำให้ผู้ส่งออกไทยเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ด้วยนะคะ ในส่วน อ่า TFG เนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ย เหมือนกับเขามีออเดอร์รองรับไปถึงไตรมาส สี่ แล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของ volume แล้วก็ราคาด้วยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนอะไร ในส่วนของไก่หมักเกลือนะคะ ที่ในไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีผู้ประกอบการทำอยู่ประมาณสัก สาม ราย แล้วก็ไทยฟู้ดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ได้ผลบวกนะคะ เพราะว่าพอบราซิลมีปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าการส่งออกของบราซิลเนี่ยเขาจะส่งเป็นไก่แบบเหมือนไก่สดมากกว่านะคะ ก็คือเข้าไปเนี่ย คือไก่ปรุงสุกเนี่ยเขาอาจจะสู้เมืองไทยไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ด้วย ด้วยความเก่งของเรา พูดแบบนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราอะจะเน้นไก่ปรุงสุกนะคะ แต่ว่าในไทยเองเนี่ย ทางไทยฟู้ดเองเนี่ยก็มีความได้เปรียบถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ จากปัญหาบราซิลที่เกิดขึ้นเองเนี่ยราคาขายเฉลี่ยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะคะ หมูต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะราคาค่อนอ่อนตัวลงอันเนี้ยแต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ดีดีในแง่ของเขาเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้หมูราคาสูงๆมากหรอกเพราะว่าพอหมูสูงมากเนี่ยปัญหาก็คือการกินก็น้อยลงนะคะเพราะว่าอาจจะไปสวิตช์ไปกินไก่มากขึ้นแทนหรืออะไรแทนนะคะโดยภาพรวมๆนะคะแต่เขาก็มองว่า
จริง
ตัวราคาหมูปัจจุบันเนี่ยก็ยังเกินจุดคุ้มทุนอยู่แล้วนะคะเช่นแล้วก็ในส่วนเวียดนามเองเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังยืนได้ระดับที่ค่อนข้างดีเลยในเรื่องราคานะคะแม้ว่าในช่วงเนี้ยอาจจะมีเบาๆลงไปบ้างนะคะก็มีประเด็นนิดหน่อยซึ่งอันเนี้ยแอบกระซิบมาว่าเขาก็จะได้ผลบวกจากในเรื่องของปัญหาของคู่แข่งในไทยเหมือนกันนะคะที่ตอนนี้มีประเด็นอยู่ที่เวียดนามนะคะก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะส่วนร้านค้าปลีกอย่างที่บอกว่าปีนี้ตั้งเป้าก็คือหกร้อยสาขายอดขายในปีนี้ตั้งเป้าอยู่ที่ สามหมื่น นะคะโดยภาพรวมของปีนี้นะคะ ส่วนปีหน้าเนี่ยก็ยังบอกว่าตัวเขาเขาไม่ได้กังวลเรื่องไก่ส่งออกมากนะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องโลกเนี่ยมันก็คงยังมีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วก็
อือฮึ
การส่งออกเนี่ยก็ยังไปได้ต่อนะคะหมูเนี่ยแม้ว่าราคาจะปรับลงแต่ว่าน่าจะได้ในส่วนของปริมาณการขายมาเพิ่มทดแทนนะคะแล้วก็เวียดนามเองเนี่ยราคาก็ยังยืนอยู่ได้ระดับค่อนข้างดีนะคะเขาก็มองว่าน่าจะเห็นราคายืนๆอย่างเงี้ยไปถึงในช่วงแบบไตรมาสหนึ่งของอ่าครึ่งปีแรกของปีหน้าเลยนะคะเพราะว่าเวียดนามเนี่ยไม่สามารถอนุมัติให้มีการเลี้ยงหมูใหม่ได้นะคะอุปทานเนี่ยไม่น่าจะเพิ่มขึ้นเยอะละนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องเวียดนามเนี่ยมีอีกประเด็นนึงก็คืออาจจะมีการเพิ่มในส่วนของธุรกิจอาหารสัตว์เข้าไปในเวียดนามเพิ่มเพราะว่าเอาเพื่อใช้ของตัวเองเป็นหลักเพราะปัจจุบันเนี่ยเขาซื้อจากภายนอกแล้วก็มาเลี้ยงนะคะเพราะเวียดนามเนี่ยเขาไม่มีแบบ
โอ้โฮ อือฮึ
contract farming คือ ผู้ประกอบการต้องเป็นคนเลี้ยงเองแล้วก็ขายเข้าไปใน
เลี้ยงเอง
อุตสาหกรรมนะคะส่วนร้านค้าปลีกเนี่ยก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็อ๋อลืมลืมเวียดนามมีอย่างนึงก็คืออาจจะมีการขยายไก่ด้วยนะคะปัจจุบันเนี่ยที่เวียดนามเนี่ยพอร์ตเขาก็จะเป็นแค่หมูอย่างเดียวนะคะมันยังไม่มีไก่นะคะ อ่าคราวนี้มาพูดถึงเรื่องวางหลักประกันนิดนึงนะคะเรื่องวางหลักประกันเนี่ยต้องบอกว่า
เดี๋ยวโทษที ก ก่อนไปที่เรื่อง margin อะ ผมว่ามีคำถามของพี่วุฒิ วุฒิเมลเนี่ยน่าสนใจพี่ คือแก
อืม
แกถามในไอ้มุมว่า ถ้าเกิดว่าเขาไปทำ retail เยอะขึ้น เยอะขึ้นแบบเนี้ย
อืม
อ้าว แล้วคนเข้าตลาดสดน้อยลง อย่างเงี้ยมันไปภาษาการเงินเขาเรียกว่า
อืม
cannibalize คือทำให้ยอดขายส่งตลาดขายน้อยลง แต่มาขายปลีกมากขึ้น มันจะกระทบกันไหมพี่ เออ
คือต้องต้องอย่างนี้นิดนึงว่าคืออย่างอย่างไทยฟู้ดเนี่ยหลักๆของเขาเนี่ยตอนนี้การขายของเขาเนี่ยเขาจะขายในส่วนของเขาเองเนี่ยคือเดิมเนี่ยสมัยก่อนเขาอาจจะเข้าห้างเนาะเข้าแมคโครโลตัสอะไรเงี้ยบลาบลาบลาไปเนาะแล้วก็อาจจะมี
อืม
food service อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ส่วนหนึ่งก็คือจะเข้าห้างตัวเองเยอะตลาดสดเนี่ยต้องถือว่าทำได้ค่อนข้างคือไม่ค่อยได้ขายละพูดแบบนี้ละกัน
อ๋อ
ก็คือการขายของเขาเองเนี่ยมันควบคุมอะไรได้ได้ดีกว่าพูดแบบนี้ละกันก็คือเขาไม่สาไม่ไม่ไม่ได้แบบไปที่ตลาดนั้นโดยตรงเพราะส่วนใหญ่เนี่ยของเขาเนี่ยทำเพื่อหนึ่งส่งออกเนาะพอส่งออกในส่วนส่งออกก็ทำ
อ้อส่งออก
part ส่งออกไปเนาะแล้วก็การขายเข้าห้างเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่า ก็อาจจะน้อยลง คือเข้าในช็อปของตัวเองเป็นหลักมากกว่านะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วน Food Service ก็มีบ้าง ก็อาจจะขายให้ เค เอฟ ซี ขายอะไรที่ ที่ทุก ๆ คนทำกันอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
อันเนี้ยเป็น สอง เป็น สองสาม channel ที่เขาขายอยู่นะคะอือฮึ
แสดงว่าไอ้ตลาดสดนี่ไม่ได้เป็น เป็น เป็น พาร์ต หลักเลย ไม่ทำเลยใช่ไหม
ใช่ๆไม่ ไม่ได้ใช่
น้อยมาก
ๆ คือถามว่าทำไหม ก็อาจจะมีบ้าง แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ว่าการขายเนี่ยก็อาจจะขายเป็นแบบ แบบสมมุติเป็นหมูเป็นไปเลย หมูทั้งตัว อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ที่ คือที่เวียดนามด้วยนะ ที่เวียด เวียดนามก็จะคล้าย
อา
ๆกันนะคะ
โอเค
อืม
งั้นกลายเป็นว่าเกมเนี่ยพี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ Cannibalize แย่งลูกค้าเดิมตัวเองแล้ว
อืม ใช่ๆ
กลับกลายเป็นไปหาน่านน้ำใหม่
ๆ ๆอือฮึ
ไป Disrupt ชาวบ้าน Disrupt ตลาดสดมากกว่านะ
ใช่ อืม อืม
เฮ้ยโอ้โฮ
อืมค่ะ
เวิร์ก อา ชอบ
อืม
อะคราวนี้มาที่คำถามมีเพื่อนถามมาเหมือนกันเรื่อง Margin พี่
อืม
ไทยฟู้ดกรุ๊ปเป็นหุ้นที่มี
อืม
Margin อ่า เข้ามาถืออยู่พอสมควรเลยพี่ เป็นไงกันบ้าง
อืม ค่ะ ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าตัว Margin เนี่ย อย่างที่ อ่า จริง ๆ พี่ก็เคยแชร์ไปแล้วเนาะ เพราะว่าตัวเลข Margin เนี่ย ก็คือการนำหุ้นไปวางหลักประกันของผู้บริหารเนี่ย ตรงเนี้ยต้องบอกว่าเป็นการที่เอาไปนานมากแล้ว วางไว้นานมากแล้วนะคะ แล้วก็พอมีประเด็นเนี้ย
อือฮึ
คือพูดขึ้นไปให้ทาง อ่า บริษัทรับทราบนะว่า เออ เนี่ยตลาดเนี่ยกังวลเรื่องนี้มากพอสมควร แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาตลาดมันเซแรง ๆ เนี่ย อ่า จะมีประเด็นกับเราพอ กับ กับ กับหุ้นเขาพอสมควรเนาะ คือเขาก็ทยอยลดลงไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เคยสูงเนี่ยอยู่ที่แบบ สี่สิบ กว่าเสียด้วยซ้ำนะ ตอน แต่พี่ขอแชร์ประมาณนะตัวเลขสัก สี่สิบ เนี่ย ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเห็นว่า ถ้า ถ้าจำไม่ผิดอย่างไตรมาส หนึ่ง เนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะตัวเลขอยู่สักประมาณสัก สามสิบ แล้วก็ ก็ถอยลงมาเหลือสักยี่สิบห้า
สามสิบสอง อืม
นะคะ
อืม
ก็คือตรงเนี้ยก็ยังเป็นความตั้งใจอยู่นะว่า เขาก็ยังจะพยายามทยอยลดสัดส่วนตรงนี้ลงไปเรื่อย ๆ นะคะ เออ
อือฮึ อ๋อ คือหมายถึงว่าเจ้าของเอาหุ้นไปเป็นหลักประกัน
อืม
แล้วได้วงเงินออกมาใช่ไหม?
ใช่ตั้งแต่ กับ น่าจะตั้งแต่เข้าตลาดเลย หรืออะไรประมาณเนี้ย พี่เข้าใจว่าอย่างงั้นนะคะ เออ แล้วก็คือเขาก็ทะ
อะฮะ
ทยอยลดไปเรื่อย ๆ ลดไปเรื่อย ๆ นะคะ แต่ว่า
อ๋อ
อาจจะยังแบบ เอ่อ คือที่ เขาเรียกอะไร ต้นทุนที่วางไว้อะต่ำมากด้วย เห็น เห็น เห็นทาง ทางเขา ทางบริษัทเขาแชร์มาให้พี่แบบนี้นะคะเออค่ะ
อ๋อ ไม่มีวันโดน force อะพูดง่าย
อือฮึ
ๆ เจ้าของเอาเอาทุนตัวเองมาวางมันโคตรถูกเผลอ
ค่ะ ใช่ใช่
ๆ เป็น Par ด้วยซ้ำไปมั้งพี่ ใช่ไหม
อืม เพราะมันเข้านานมากแล้วอะ
อ๋อแต่เขาก็เข้าใจ concern ของตลาด เพราะตลาดก็ไม่ชอบเขาก็ลดลงไปเรื่อย
ใช่ๆ ๆ ๆ เพราะว่า เรื่องนี้คือเวลามีประชุมนักวิเคราะห์ทุกครั้งเนี่ย
ๆ แล้ว
เอ่อ เราก็ เอ่อ ส่ว ส่วนใหญ่เลยอะก็จะมีประเด็นเนี้ยถามทุกไตรมาสเลยว่า เออเนี่ยจะยังไง
อือฮึ
บริษัทมีแผนยังไง เขาก็แชร์ทุกครั้งแหละว่า ก็คุยกันแล้วก็พยายามลดลงไปเรื่อย ๆ นะคะ พยายาม ก็เราก็จะเห็นตัวเลขเนี่ย
อา
อย่างเนี่ยไตรมาส หนึ่ง มา สามสิบ เหลือ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็คือแสดงว่าเขาก็ค่อย ๆ ทยอยลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อือฮึ
ก็ดี ก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
Commitment น่ะ บอกนักวิเคราะห์ไว้ก็
ใช่ๆ
ลดให้มาเรื่อยๆเมื่อก่อน
อืม
สี่สิบนี่ลงมาเหลือ
ใช่
ยี่สิบห้า แล้ว อะ
อืม
ก็น่าจะสบายใจได้ฟังแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แฮปปีนะ เพราะว่าดูทิศทางธุรกิจโอเคเลยล่ะนะครับ คือเวลาธุรกิจดี
อืม
ๆ อะ ไม่อยากให้มา เขาเรียกว่าสะดุดด้วยท่าแบบเนี้ยเนาะ เออ ซึ่งผู้บริหารก็พยายามแก้ให้ดีแล้วล่ะพี่
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
อะ สุดท้ายในมุมของการลงทุนล่ะพี่
ค่ะ
อะ ไปฟังมาแล้วชอบมากขึ้นไหม
อืม
แนะนำยังไงกันดีครับพี่
จริง ๆ ต้องบอกว่าตอนเนี้ยตลาดเริ่มแบบปรับลดความคาดหวังลง เพราะอะไร เพราะเริ่มเห็นราคาหมูลง คือ คือ คือจริง ๆ อะสิ่งหนึ่งที่คนกังวลก็คือแบบ เฮ้ย ราคาหมูมันผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ข้อที่ หนึ่ง เนาะ เขาก็กังวลว่า
อืม
เออ อย่างเงี้ย มันจะ มันจะช่วงที่เหลือของปีอะกำไรจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ พี่มองว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อ ก็ต้องยอมรับว่าราคาอาจจะผ่านพีกไปแล้วนะคะ ส่วนที่ หนึ่ง เนาะ แล้วก็ตัวที่ สอง เนี่ยก็คือในเรื่องของจากกำลังซื้อด้วยจากหน้าฝนด้วยอะไรหลายๆอย่างประกอบกันนะคะ แต่ปีเนี้ยพี่มองว่า หนึ่ง อานิสงส์จากเรื่องไก่ส่งออกที่ทำได้ค่อนข้างดีเนาะ ก็คือยัง ยังดีต่อในเรื่องของตัวบราซิลที่เกิดแบดนกด้วยนะคะ แล้วมีถูกแบนนะคะ เวียดนามก็ยังเป็นอะไรที่ดีอยู่ในเรื่องของราคา แล้วก็ตัวร้านค้าปลีกเนี่ยก็ยังเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ยังมีมุมมอง มุมมองที่บวกนะคะ ต่อกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของผลประกอบการ ไตรมาสสอง อะไรเงี้ย พี่มอง ปี ปีเนี้ยคืออย่างที่บอกว่าไม่ห่วงละนะคะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยก็จากที่ฟังเนี่ยพี่มองว่าคืออาจถ้าถามว่าย่อลงกังวลไหม ก็ไม่ได้ ไม่ได้น่าเกลียด อะพูดแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าอาจจะย่อด้วยราคาที่มันสูงพอสมควร อะพูดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าตอนเนี้ยมันยังมีประเด็นเรื่องการนำเข้าวัตถุดิบมาช่วยอีกเรื่องนึงนะคะ ตรงนั้นน่ะก็จะหนุนให้เรื่องของต้นทุนที่ลดลงด้วยนะคะ เอ่อ กลยุทธ์การลงทุนมองยังไงนะคะ ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยยังมองว่า หนึ่ง เก็งกำไรไตรมาสสองได้นะคะ ก็ยังเป็นตัวผลประกอบการที่น่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เติบโตได้ดีในกลุ่มด้วยนะคะ หากมาดูในเรื่องของ valuation เองเนี่ย ปีนี้เอ่อ น่าจะโตอันดับสองในกลุ่มเลยนะคะ ในภาพรวมๆนะคะ ในเชิงของ
อืม
valuation ก็ไม่ได้แพงมาก พี อี สักประมาณ ห้าหก เท่ามั้งนะคะ ถ้าเทียบนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งลืมข้ามไปเลยไม่ได้ dividend yield นะคะ ก็ถือว่าสูงเลยนะคะ
อ๋อ
เกือบเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งเมื่อกี้ ถ้า ถ้า ถ้าดูในภาพที่พี่ส่งไปให้เนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยใน Bloomberg Consensus เนี่ยราคาเหมาะสมอยู่ที่ประมาณสัก
โอ้โฮ
หกจุดหนึ่งสาม นะคะ
แม่เจ้า เฮ้ย แหม Dividend เย็นใจ
อือฮึ
เริ่มขนลุกแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ๊ย Dividend Yield พี
ค่ะ
อี ห้าจุดเจ็ด แม่เจ้า
ใช่ ใช่ อือฮึ
ปีนี้กำไรโต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เออ
ค่ะ
โมเดลธุรกิจดี อ่า ติดแค่เรื่อง Margin เยอะแค่นั้นเอง แต่ผู้บริหารรู้แล้วล่ะ กำลังกดให้เรื่อย ๆ แล้ว เฮ้ย เป็นเรื่องที่ดีครับพี่ โอเค
ค่ะ
อะ ได้เลยพี่เสี่ยงนะ ขอบพระคุณมากอุตส่าห์เดินทางไกล
ค่ะ
แล้วก็พาเพื่อน ๆ ไปนะ ขอบคุณพี่เสี่ยงจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าไปไหนกันดีพี่ ค่อยว่ากันอีกทีนะ
ใช่ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ กำลังเตรียมอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอนะคะ ค่ะ
ได้ โอเค ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ